ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage แหล่งรวมรีวิวและอัปเดตที่เชื่อถือได้เกี่ยวกับอากาศยานยุคใหม่ ยานพาหนะทางทหารและเทคโนโลยีด้านกลาโหมล้ำสมัยต่างๆ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเครื่องบินขับไล่ฝึกขั้นสูง Alenia Aermacchi M-346 Master รุ่นปี 2025 ซึ่งยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงความสำคัญในการเตรียมนักบินรบสำหรับการปฏิบัติภารกิจกับเครื่องบินรบยุคใหม่ M-346 Master ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Leonardo จากประเทศอิตาลีและไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินฝึกเท่านั้น แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินรบเบาได้อีกด้วย โดยได้รับความนิยมมากขึ้นในหลายประเทศ M-346 Master มีชื่อเสียงในเรื่องความคล่องตัว ระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยและต้นทุนที่เหมาะสมทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีในการเชื่อมต่อระหว่างการฝึกบินเบื้องต้นกับการปฏิบัติภารกิจจริงกับเครื่องบินขับไล่เต็มรูปแบบ รุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมกับการอัปเกรดหอลายจุด ทั้งในด้านระบบอาวุธอวิโอนิกและความยืดหยุ่นในการใช้งาน โดยสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 1,060 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงถึง 45,000 ฟุต ซึ่งเป็นระดับประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4 และ 5 อย่างมากช่วยให้นักบินฝึกได้สัมผัสสถานการณ์การรบสมจริงตั้งแต่ขั้นฝึก จุดเด่นสำคัญของ M-346 คือการใช้เครื่องยนต์คู่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความเชื่อถือได้ โดยติดตั้งเครื่องยนต์ Honeywell F124GA 200 จำนวน 2 เครื่องให้แรงขับที่ราบรื่นคล่องตัวสูงและประหยัดพลังงานอีกทั้งยังดูแลรักษาได้ง่ายซึ่งเหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการลดต้นทุนโดยไม่ลดประสิทธิภาพ ภายในห้องนักบินของ M-346 เป็นระบบ Glass Cockpit สมัยใหม่ที่จำลอง layout ของเครื่องบินรบขั้นสูง เช่น Eurofighter Typhoon F-16 และ F-35 โดยมีหน้าจอ Multi-Function HUD และระบบควบคุมแบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ทำให้นักบินฝึกสามารถคุ้นเคยกับระบบที่ใช้ในเครื่องบินรบจริง และยังสามารถจำลองภารกิจหลากหลายรูปแบบด้วยระบบฝังจำลองยุทธวิธีในตัวเครื่อง ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายจากการใช้ชั่วโมงบินจริง อีกหนึ่งจุดแข็งของ M-346 คือความอเนกประสงค์โดยแม้จะถูกออกแบบมาเพื่อฝึกนักบิน แต่ก็สามารถติดอาวุธเพื่อใช้ในภารกิจโจมตีเบาได้ โดยมีจุดติดตั้งอาวุธถึง 9 จุดรองรับทั้งขีปนาวุธอาวุธปล่อยนำวิถีและถังเชื้อเพลิงสำรองรุ่นปี 2025 ยังเพิ่มความสามารถในการรบด้วยระบบกำหนดเป้าหมายแบบใหม่และระบบเชื่อมต่อข้อมูลขั้นสูง เพื่อให้สามารถประสานงานกับเครื่องบินลำอื่นในภารกิจได้ดียิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัยเครื่องบินลำนี้มาพร้อมกับเก้าอี้ดีดตัวแบบ Zero Zero และระบบป้องกันการเข้าสู่ภาวะ stall หรือ spin โดยอัตโนมัติรวมถึงระบบ Fly by Wire ที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วทำให้เหมาะทั้งสำหรับผู้ฝึกบินและการบินผาดแผลง การบำรุงรักษาก็เป็นอีกหนึ่งข้อดี เพราะออกแบบมาให้ชิ้นส่วนสามารถเข้าถึงและเปลี่ยนได้ง่าย ช่วยลดเวลาหยุดซ่อม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา M-346 Master ได้รับเลือกใช้งานจากหลายประเทศ เช่น อิตาลี อิสราเอล โปแลนด์ และสิงคโปร์ โดยรุ่นปี 2025 ยิ่งตอกย้ำความเหมาะสมของเครื่องบินลำนี้ในยุคสมัยใหม่ ไม่ว่าจะใช้ฝึกนักบินหรือลงสนามจริงในภารกิจเบา M-346 Master ก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงความคุ้มค่าและความสามารถที่หลากหลาย หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีอากาศยานและยุทโธปกรณ์ทางทหาร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MAS Auto Garage ของเราไว้เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์